สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับจุดโครงการสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้เรา เราจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ การติดเม็ดของลำไยนะครับ ระหว่างดอกตัวผู้มาก่อนกับ ดอกตัวเมียมาก่อน อันไหนจะ ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ แปลงนี้ครับที่ลงให้ดูอยู่เรื่อยๆ คือว่า วันที่เราลาดทำการราดสารวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ เป็นแปลงที่ว่าผม ตั้งใจทำเลยครับ ตั้งใจทำให้มันออกมาดีๆ ก็เป็นแนวทางที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับ เนี่ยครับ การเตรียมต้นที่ดีผมว่าเนี่ย นี่คือฮะ นะฮะ ดอกแรกคือดอกตัวผู้มาก่อนนะครับ ดูสิครับ เนี่ยฮะ ตัวผู้มาก่อนนำหน้ามาก่อนเลยครับ ผมว่ามันเป็นการที่ดีมากเลยอะที่ที่ว่าตัวผู้ออกมาก่อน เพราะว่าตัวผู้ดอกตัวผู้เขาจะมีอายุ ที่จะรอตัวเมียอยู่ที่ สองอาทิตย์ถึงยี่สิบวันนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบวัน แล้วพอมันบานมา ดอกตัวเมียมันก็จะแย้มตามมาเนี่ยครับ เนี่ยฮะ นี่คือดอกดอกตัวผู้นะครับ นี่ดอกตัวเมียก็เตรียมจะแย้มมาแล้ว ซึ่งวันนี้เราได้มาทำการฉีดยา ล้างต้นเคลียร์ต้นนะครับ เพื่อที่ จะเอาผึ้ง ผึ้งกล่องหรือผึ้งรังนะครับ ที่เราติดต่อทางทีมงาน เลี้ยงผึ้งนะครับ มาผสมพันธุ์ช่วยกันในการ ผสมเกสรนะครับ เพราะ ถ้าเราจะไปหวังแต่ผึ้งป่าอย่างเดียวมันก็เราไม่รู้ว่า เขาจะไปลงแปลงไหนบ้างนะฮะ ผึ้งป่าครับ เราไม่สามารถกำหนดได้ อันนี้เรามี ผึ้งกล่องมาลงมาลงเขาก็จะลงแค่ในบริเวณเขาครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี นี่ดอกตัวเมียมาก่อนนะครับ ซึ่งดอกตัวเมียมาก่อน ในต้นเดียวกันนะฮะ นะครับ มาแล้วจานจานดอกเขาก็ สีน้ำตาลแล้วครับ คาดว่าน่าจะผสม พันธุ์กันแล้ว เพราะว่านะฮะ เพราะว่ามันมีตัวผู้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวเมียตัวนี้ นะครับ ถ้าเรามีผึ้ง ตอมตัวผู้ แล้วก็มาตอมตัวเมียตัวเนี้ย การติดมันจะดีมากเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร บางเดือนหรือบางสวนติดไม่ดีตัวผู้ มา มาก่อนเอ้ยมาตัวผู้มาทีหลังตัวเมียออกมาก่อนแล้วทำให้ มีอัตราการหลุดร่วงที่เยอะนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมอะผมว่ามันเหมือนที่เราการเตรียม เตรียมต้นให้เขาอะครับเตรียมความสมบูรณ์เหมือนกับเราบำรุง บำรุงครรภ์มารดาครับบำรุงครรภ์แม่อะไรประมาณนี้ เพื่อที่เตรียมที่ว่าการออกลูกเขาจะได้สมบูรณ์ผมว่า ต้นไม้ก็น่าจะมีลักษณะเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเขา เขามีความคิดที่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีลูก เขาก็อาจจะ สลัดดอกตัวเมียลง เขาไม่ต้องการเลี้ยงลูกเยอะอะไรประมาณนี้ครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมก็เลยมีแนวทางที่ว่า เราทำอย่างไร ให้มาติดดกก็คือ ให้ตัวผู้ครับออกมาก่อนเป็นดอกแรก คือลำไยมันจะมีดอกดอกหนึ่งดอกสองดอกสาม ถ้าดอกตัวเมียออกมาก่อนปุ๊บ ดอกตัวผู้ตามมาทีหลังดอกแรกก็จะติดไม่ค่อยดีแล้วก็จะไปลุ้นที่ดอกสามคือปลายยอด ว่าเขาจะติดหรือเปล่า ส่วนถ้าเป็นตัวผู้ออกมาก่อนนะครับดอกแรก แล้วตัวเมียก็จะเป็นดอกสองก็คือดอกกลางแล้ว ผลการติดลูกก็คือจะติดดีแล้วก็จะออกเสมอนะครับเนี่ยฮะ ผมว่าเป็น เป็นแนวทางครับแนวทางที่เรา น่าศึกษานะครับเนี่ยฮะ ตัวผู้มาก่อนเลย หรือ จะเป็นที่ฤดูกาลหรือเป็นที่อากาศผมก็ ไม่แน่ใจครับไม่สามารถฟันธงได้แต่ผม ให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักไปตรงที่ว่าเราเตรียมต้นให้เขาดีกว่าครับ เนี่ยฮะ ถึงถึงนะครับถึง ถึงเขาจะติดไม่เยอะ ช่อละไม่กี่ลูกแต่เรา มีช่อให้เลือกครับ ซึ่งดูสิครับ แต่ละช่อครับดูช่อนี้นะฮะ นี่ผมจับผมจับที่โคนดอกนะครับ ผมจะดึงมาที่แขนผม ดูสิครับ ถึงรักแร้เลยครับ เห็นนะฮะเห็นนะฮะ เนี่ยครับขอให้ออกมาช่อช่อออกมาเยอะๆแล้วเราค่อยมาคัดดอกทิ้งนะครับถ้าอันไหนติดไม่ดก โอเคครับ ไว้เป็นแนวทางครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ พี่น้องเกษตรกรทำลำไยนะครับได้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ